สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับลิซาดอนมาสเตอร์กันนะครับเดี๋ยวเรามาส่อง skill แล้วก็ความสามารถของลิซาดอนมาสเตอร์กันนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้รับชมคลิปของเกมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยหน้าช่องครับอีกช่องนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ ลิซาดอนมาสเตอร์ครับนี่เลยนะครับผมก็สำหรับลิซาดอนมาสเตอร์เนี่ยนะฮะเป็นลิซาดอนX Master นะครับก็เป็นโปเกมอนธาตุไฟมังกรเนาะเท่มากเลยนะครับผม ก็เป็นโปเกมอนที่มีพลังรวมอยู่ที่ 837 นะฮะ นี่ครับพลังโจมตีนะครับ สายเวทนะครับอยู่ที่ 192 นะฮะ stat โดยรวมเนี่ยนะครับคือมันเป็นสายเวทอยู่แล้วนะก็ 192 ความเร็วที่ 159 พลังป้องกันกายภาพไม่ค่อยเยอะป้องกันเวทพอสมควรเลือดพอสมควรเนาะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตีแรงมากๆนะครับผมตรงนี้ ในส่วนของนิสัยนะครับนิสัยที่ดีที่สุดของตัวลิซาดอนเนี่ยแนะนำให้เป็นนิสัยโบราณนะหรือขี้ขลาดก็ได้เรามาส่องคุณสมบัติกันนะครับในส่วนของคุณสมบัติของลิซาดอนเนี่ยนะฮะ นี่ครับคุณสมบัติพิเศษนะครับ คุณสมบัติผมแนะนำอยู่อย่างหนึ่งก็คือนี่เลยดาโคนิตนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยนะครับแนะนำอยู่2อย่างครับก็มีม็อกซี่นะครับเมื่อเราเอาชนะศัตรูได้จะเพิ่มพลังโจมตี 15% นะฮะแล้วก็นี่เลย Berserk เมื่อเราเหลือครึ่งหนึ่งนะฮะ skill damage จะแรงขึ้น 40% นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของความสัมพันธ์นะฮะแน่นอนครับความสัมพันธ์นะครับในส่วนของลิซาดอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ตามนะครับหรือจะเปลี่ยนร่างเป็น Master แล้วเนี่ยเขายังจับได้อยู่3ตัวนะครับก็คือเกราดอสนะฮะให้เป็น speed นะครับ โกดักให้เป็นพลังโจมตีเวทแล้วก็เจ้าฟูจิกิบานะนะครับให้เป็นเลือดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ในส่วนของอาวุธเนาะแน่นอนนะครับโปเกมอนธาตุไฟกับมังกรเนี่ยนะครับหลักๆก็จะใส่อยู่2ท่อนนะครับ2อย่างนั่นก็คือท่อนไม้นะครับผมท่อนไม้แล้วก็จะเป็นเขี้ยวมังกรนะครับ2ชิ้นนี้เลยแล้วก็ด้านในเนี่ยนะครับให้ใส่เป็นพวกกล่อง Blessing นะครับที่เป็นพวกบรรดา critical นะครับอย่างเงี้ยมันจะได้ผลดีเพราะว่าลิซาดอนตัวนี้เป็นสาย damage นะใส่ตัวนี้จะดีที่สุดนะครับติด crit นี่คือค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอาร์บิคอนนะครับริบบิ้นเนี่ยก็ใส่ตามที่ item ที่เรามีได้เลยนะครับตรงนี้ ในส่วนถัดไปนะครับผมเราไปดูเรื่องความสนิทเนี่ยอัพตามเลเวลได้เลย สมมติในคลิปเนี่ย96 ก็อัพให้เต็ม 96 แล้วก็ในส่วนของคะแนนผูกพันเนี่ยก็ทำการปลดล็อกก่อนนะครับยันทำลายกับกล่องทำลายเนาะก็ต้องทำได้ตอนที่มีค่าความสนิทที่ระดับ 90 ก็คือง่ายๆเลยคุณจะต้องมีเลเวล 90 ขึ้นไปอ่ะถึงจะมีปลดล็อกตรงส่วนนี้ได้นะครับผม ต่อมาเราไปดูเรื่อง skill กันนะฮะนี่ครับพอมันเปลี่ยนร่างนะครับเป็นร่าง master เนี่ยนะครับ passive skill มันเปลี่ยนไปนะครับมันจะเป็นToss Claw นะครับ Toss Claw นะครับผมก็ในการต่อสู้นะเมื่อโปเกมอนใดๆตายแล้วนะครับหรือนะฮะตัวเองปล่อย skill Dragon Claw นะครับจะทำการลบ cooldown ของ skill เองลงนะครับผมง่ายๆเลยไม่ต้องมี cooldown นะครับผม คือเงื่อนไขคือเมื่อโปเกมอนตัวใดหนึ่งตายนะหรือตัวเองปล่อย Dragon Claw เนี่ย cooldown จะหายไปนะครับผม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 5% เดิมทีมันเพิ่มพลังโจมตี 5% แล้วมันมีในส่วนของลด cooldown เพิ่มเข้ามานะครับส่วน Dragon Claw นะครับมันแรงมากเลยนะครับ Dragon Claw เนี่ยความแรงเพิ่มขึ้นเป็น 80 เลยนะถือว่าแรงมากนะผมบอกกันเลยว่า มันต่างจากลิซาดอนเมกาปกติเยอะมากนะครับผมแล้วก็จะมี skill นะครับที่เหลือนะครับ3อันนะครับตั้งแต่ Fly Flamethrower Flare Blitz เนี่ยเป็น skill กลุ่มหมดเลยนะครับเรามาดูกันที่ skill Fly ก่อนก็สร้าง damage เป็นธาตุบิน เมื่อเราใช้ skill นี้แล้วตัวเองจะบินสูง1 turn นะครับผม ก็โจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ได้ด้วยนะครับ damage กลุ่มที่ 45 นะครับต่อมาเป็น Flamethrower นะครับก็สร้าง damage เป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็จะทำการสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับ แล้วก็ทำการ ให้เป้าหมายเนี่ยนะครับติดเผาไหม้นะครับ1ชั้นนะครับสูญเสียเลือด 6% นะครับมีผล 5 turn ซ้อนทับได้ 5 ครั้ง damage กลุ่ม 40 อันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามานะอันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาทำให้ตัวเองบินสูงแล้วก็อันนี้นะครับเพิ่มระบบเผาไหม้เข้ามาส่วน Flare Blitz เนี่ยนะครับสร้าง damage เป็นธาตุไฟแล้วก็ทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้นะครับผมเลื่อนลดนะครับ 6% 5 turn ซ้อนทับกันได้ 5 ครั้งแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 100% ต่อเป้าหมายที่กำหนดไว้นะฮะก็ damage กลุ่มอยู่ที่ 65 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากตัวมันเองเนี่ยก็คือการเผาไหม้เป้าหมายนะครับผมแล้วก็ damage ที่แรงขึ้นมากๆนะครับผมในส่วนของ skill ยีนของมันเนี่ยก็คือใน 3 turn แรกจะได้รับ damage เบาลง 20% หลังจาก 3 turn จะเพิ่มถาวรนะครับเป็น damage ต่อสู้เพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับผมตรงนี้ ในส่วนของ skill ลึกลับนะครับก็ยัดให้ครบ 8 ช่องก่อนนะครับยัดด้วย item กากๆเลยนะครับแล้วก็เราก็ไล่ยัดที่เป็นกรอบสีทองก็มีอะไรบ้างอย่างในคลิปเนี่ยผมยัดไปแล้ว3อันก็คือเด้งเลือดนะ แล้วก็มีโล่อมตะเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ critical เราสามารถใส่พวก เพิ่มความโกรธได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน speed up อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะใส่เพิ่มเติมเข้ามาได้นะ ต่อมาเครื่องประดับเนาะในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยนะครับก็ให้ใส่ประดับแบบนี้ก่อนก็ได้เนี่ยพื้นฐานเลยอย่างเงี้ย ใส่เงี้ย3ชิ้นอย่างเงี้ย สมมุติเราใส่เซตสคราฟิกเนี่ย3ชิ้นเนี่ยมันจะได้ stat เพิ่มเติม 18% นะถือว่าดีมากๆแล้วก็ด้านในเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใส่หินนะครับพลังเพิ่มพลังได้ตรงนี้อย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มพลังแล้วก็มันสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยนะ ทำการอัปเกรดได้นะครับผมเห็นไหมเปลี่ยนแล้วก็ทำการอัปเกรดได้อย่างเงี้ย เห็นปะเลเวล2นะครับ มันจะค่อนข้างดีกว่าเนี่ยอัปเกรดได้แบบนี้เห็นปะ โอเคนะลองดูนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการฝึกแน่นอน ฝึก 25 ทุกคนอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าไม่ฝึก 25 มันก็จะเป็น master ไม่ได้ใช่ไหม อ่ะโอเคในส่วนของยีนจูเนียร์ยีนอำนาจเนี่ยอัพให้เต็มนะครับผมเพราะมันจะได้ในส่วนของ skill ยีนนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปส่อง skill เล่นกันนะครับนี่เลยพลัง2ล้าน นะครับผม2ล้านชิวๆนะครับผม ลองดันให้เต็มก่อน2ล้าน1นะ มองแทบไม่เห็นตัว ไปนะครับผม skill นะครับก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากเนาะ แต่เก่งกว่าร่างเดิมเยอะแค่นี้เองนะครับผมบอกกันเลย ลองเล่นดูนะครับเอาใครมาเล่นดีวะเนี่ย เอาตัวนี้ก็ได้นะมาลองดูครับ ก็เปิดมาเนี่ยเปิดหัวมาเลยเนี่ยก็ต้องใช้ skill บินก่อนนะฮะ นี่นะครับผมรอมานานผมใช้เวลา1ปีในการเปลี่ยนร่างจริงผมเปลี่ยนได้ตั้งแต่ครึ่งปีแรกนะแต่ว่าผมรอมันสุ่มร่างแฟตจนผมขี้เกียจรอผมใช้เพชรกดแม่งเลย อ่ะโอเคผมเนี่ยบินสูงครับเห็นไหมมันบินสูงขึ้นไปเห็นไหม ลองใช้ Flamethrower ดู นี่ครับติดเผาไหม้เห็นปะมี การเผาไหม้เพิ่มเติมเข้ามาเห็นไหม แล้วก็เป็น skill Dragon Claw ดีกว่า Dragon Claw แรงมากนะผมบอกเลยถ้าคีนี่คือหนักมากดู Flare Blitz ครับ คือมันแรงกว่าเดิมเยอะบอกก่อนเลยแล้วก็มี skill Z ด้วยนะครับผมมันก็จะทำให้เถื่อนกว่าเดิมด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็สามารถจัดทีมได้หลากหลายอยู่นะถ้าเป็นทีมไฟ ปกติก็จะได้เป็น full ทีมไฟแหละนะครับก็จะมีพวกดอนนะครับดอนอย่างเงี้ย ยืนได้นะครับอย่างเงี้ยยืนได้อย่างเงี้ยยืนได้หมดเลย พอมันเป็นร่างแบบระดับ master เนี่ยมันก็ยืนกับใครก็ได้นะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับเนี่ยลิงไฟแต่ลิงไฟต้องเป็นอีกร่างหนึ่งนะ บาคุกเมะอย่างเงี้ยได้เท่ๆเลยนะครับผมดูดิ อย่างเงี้ยผมว่าอย่างนี้เจ๋งกว่านะเนี่ยยืนอย่างนี้เท่ดีนะครับหรือจะเป็นโฮอย่างนี้แหละนะครับอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ